หมดหรือยังคะนมอ่ะ ฮะ ไหนดูดปืดๆหมดหรือยังคะ ไหนคุณย่าจับดู
ไม่ออก
โอ้เกือบหมดละเกือบหมดแล้วค่ะ เก่งจังเลย เกือบหมดกล่องแล้วค่ะ ดูดปืดๆเลย เดี๋ยวได้หลับปุ๋ยนะคะ หมดหรือยังลูก
เอียงเอว
ฮะไหนหมดแล้วเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ อ่ะหนูง่วงหรือยังคะ
เอียงเอว
โอ้ยหมดแล้วยังนิดเดียว อีกห้าครั้งเหรอดูด5 ครั้งเหรอคะ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกแหละคุณย่าดูดิ โอ้น่ะหลอดมันเดี๋ยวคุณจะบีบหลอดให้นะคะ ดูดไม่ออกอ่ะ บีบหลอดแล้วลูกหนูอย่ากัดนะค่อยๆดูดนะคะดูดปืดๆเลยค่ะ นั่นเห็นไหมปืดๆเลย ทำปากจูๆอย่างนั้นเหรอคะ <laughs> ทำปากจูๆอย่างนั้นเหรอคะ ดูดปืดๆเลยหมดเลย
ไม่ออก
ไม่มอกเหรอคะไหนคะ
บอกเลย
โบเบเหรอไหนคุณย่าดูสิ โบเบเหรอคะ เก่งจังเลย
หนู
อ่ะหนูจิ๊บจิ๊บค่ะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บค่ะ กินนมหมดแล้วเดี๋ยวนอนหลับนะคะเดี๋ยวคุณย่ากล่อมหนูนอนหลับหนูไม่ได้นอนหลับนะคะเดี๋ยวคุณย่ากล่อมหนูหลับปุ๋ยนะคะคนเก่งนะคะ โอเคไหม นมหมดหรือยังคะ